การเริ่มต้นซีซั่นใหม่อันยอดเยี่ยมของเมสซี่และผองเพื่อน เกมล่าสุดนะครับเปแอสเชเพิ่งลงทำศึกเฟรนช์ซูเปอร์คัพ 2022 ไปเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาเปแอสเชแชมป์ลีกเอิงสมัยล่าสุดต้องพบกับน็องต์เจ้าของแชมป์เฟรนช์คัพสมัยล่าสุดที่สนามบลูมฟิลด์สเตเดียมประเทศอิสราเอลผลปรากฏว่าเปแอสเชของคริสโตฟ กัลติเยกุนซือใหม่ก็โชว์ผลงานได้ยอดเยี่ยมครับไล่ถล่มน็องต์ไปถึง 4-0 เลยทีเดียวซึ่งประตูแรกก็เป็นลิโอเนลเมสซี่นี่แหละครับที่ยิงประเดิมให้กับเปแอสเชโดยได้บอลจากเนย์มาร์นะครับที่จ่ายทะลุช่องมาให้ไปฉลับผู้เล่นของน็องต์นิดนึงแต่บอลมันยังดีครับไปเข้าทางเมสซี่หลังจากนั้นเมสซี่ก็โชว์ความนิ่งความเหนือนะครับหักหลบผู้รักษาประตูไปก่อนที่จะซัดด้วยขวาแบบนิ่มๆเข้าไปเรียกได้ว่าเป็น signature ของเขาเลยนะครับการยิงแบบนี้เนี่ยเรียกว่าสวยมากๆครับนิ่งจัดๆเลยต่อมาครับในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับเนย์มาร์ถูกทำฟาวล์หน้ากรอบเขตโทษและลูกฟรีคิกก็มีหลอกนิดหน่อยนะครับเมสซี่เนี่ยมีวิ่งหลอกให้หลังจากนั้นก็เป็นเนย์มาร์ครับที่ซัดเข้าไปแบบสุดสวยครับโอ้โหปั่นโค้งๆลูกนี้สวยจัดเลยหลังจากนั้นครับในช่วงครึ่งหลังประมาณนาทีที่ 56 นะครับเปแอสเชมาได้ลูกที่ 3 ครับจากเซคิโอ รามอสครับ <laughs> จากการที่ลาฟองผู้รักษาประตูของน็องต์เนี่ยปัดมาเข้าทางเขาหลังจากนั้นเขาก็ตอกส้นเข้าไปแบบชิวๆครับ และลูกสุดท้ายครับเนย์มาร์ได้บอลหลุดมาแบบโล่งๆแต่ถูกทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษจากผู้เล่นของน็องต์นะครับกัสเตลเลโตหลังจากนั้นก็โดนใบแดงโดยตรงครับถูกไล่ออกจากสนามไปและเนย์มาร์ก็ลุกขึ้นมาสังหารจุดโทษด้วยตัวเองนะครับยิงเข้าไปแบบเบาๆครับโอ้โหใจทำด้วยอะไรเนี่ย <laughs> คือแปรเล่นทางแบบแปรเบามากนะไม่ได้แปรแรงเลยนะคือถ้า ลาฟองไม่เสียหลักอะไรเงี้ยคือรับได้แน่ๆเลยอ่ะ <laughs> สุดจัดครับ หลังจากนั้นไม่มีอะไรเพิ่มครับจบเกมเป็นทางด้านปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับที่คว้าแชมป์ดังกล่าวไปครอง ซึ่งก็เป็นการคว้าแชมป์เฟรนช์ซูเปอร์คัพไปครองเป็นสมัยที่ 11 นะครับและก็เป็นสถิติสูงสุดเลยโดยนำโอลิมปิกลียงอยู่ 3 สมัยซึ่งจากผลงานในเกมนี้ครับส่งผลให้เมสซี่นั้นคว้ารางวัล Man of the Match ไปครองครับและมันก็มีภาพที่น่าประทับใจเกิดขึ้นมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเนย์มาร์เป็นคนมอบเหรียญให้กับเพื่อนๆ <laughs> นี่แหละครับไม่เลือกงานไม่ยากจนนะรับทุกจ็อบเนย์มาร์ช่วงเนี้ยแล้วตอนชูถ้วยก็เห็นได้เลยครับว่าเมสซี่นั้นยิ้มแย้มแจ่มใสขึ้นเยอะนะครับนั่งคู่กับเวลติเลยก็คือตัวเท่ากันอยู่กันเป็นคู่เลย <laughs> และข้างๆก็คือเซคิโอ รามอสครับโอ้โหเรียกได้ว่าเป็นภาพที่ไม่ค่อยชินนะแต่ก็เป็นภาพที่แสดงให้เห็นนะครับว่าทั้งคู่นั้นสนิทสนมกันขนาดไหนเรื่องในอดีตมันน่าจะจบลงไปแล้วล่ะครับและข้างๆของรามอสอีกคนก็คือเนย์มาร์ครับโอ้โหสมัยที่อยู่บาร์ซ่ามาดริดทั้งคู่ก็มีปะทะกันอยู่แหละแต่มันก็เป็นอดีตไปแล้วตอนนี้ก็คือสนิทสนมกันสุดๆเลยตัวติดกันตอนชูถ้วยแชมป์ยังไม่พอนะครับหลังจากนั้นก็คือไปถ่ายรูปด้วยกันอีกครับก็คือถ่ายคู่กัน3คนเลยโอ้โหเรียกได้ว่า แฟนๆเนี่ยฮือฮากันใหญ่เลยครับบางคนก็ถึงกับแบบต้องขยี้ตาดูครับเอ้ยมันนี่มันจริงเหรอใช่ครับนี่คือภาพจริงๆคนที่เห็นในภาพก็คือคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดงนะครับ <laughs> เมสซี่เนย์มาร์รามอส ใครจะคิดล่ะครับซึ่ง 2016 ก็เคยมีภาพร่วมกันนะครับตอนสมัยรับรางวัลส่วน 2022 ก็คือถ่ายรูปคู่กับถ้วยแชมป์ด้วยกัน ส่วนเอ็มบัปเป้นะครับไม่มีชื่ออยู่ในทีมชุดทำศึกนี้นะครับซึ่งผมก็พยายามหาสาเหตุนะครับเป็นเพราะอะไรเขาเจ็บหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีอะไรครับอาจจะเป็นเพราะว่ากันติเยเนี่ยอยากจะพักเขามากกว่ามั้งอันนี้คือผมไม่แน่ใจนะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับด้วยผลงานเช่นนั้นนะครับมันก็ถือได้ว่าเป็นการออกสตาร์ทที่ยอดเยี่ยมมากๆของเมสซี่เลยทีเดียวจนถึงขนาดที่บัญชีอย่างเป็นทางการของแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยทวีตนะครับว่าเมสซี่ออกสตาร์ทฤดูกาลสุด perfect กับเปแอสเชทำประตูสุดสวยได้รางวัล Man of the Match และก็คว้าแชมป์ถ้วยที่ 41 ในอาชีพการค้าแข้งแถมยังทิ้งท้ายนะครับว่า The GOAT โอ้โหและก็ขอปิดท้ายไปด้วยภาพที่น่าประทับใจของเมสซี่นะครับก็คือมีเจ้าหนูแฟนบอลคนหนึ่งเนี่ยพยายามวิ่งเข้ามาหาเมสซี่ครับแล้วการ์ดเนี่ยก็ห้ามเอาไว้นะครับเมสซี่เห็นก็เฮ้ยปกติก็รักเด็กอยู่แล้วเนาะอ่ะก็เดินเข้าไปหาก็ให้ถ่ายรูปด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยได้ว่าดีใจแทนเจ้าหนูคนนั้นด้วยนะ แล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงกับผลงานของเปแอสเชในการประเดิมซีซั่นใหม่นี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและสุดท้ายนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งข้างๆให้ผมด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน